หมอเก่ง Channel สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามา ดูวิธีบ่มกล้วยนะคะ กล้วยวันนี้จะเป็นกล้วย ไข่พระตะบองนะคะ จะเป็นต้นเล็กมาก ก็เลยเครือนี้จะมีแค่3หวีเองนะคะ3หวี แถมมา4หวีเล็กๆนะคะ เราจะมาดูวิธีการบ่มกันนะคะ ขั้นแรกก็คือเตรียมกล่องที่จะใช้บ่มกล้วย หากล่องใบขนาดที่พอดีกับกล้วยของเรานะคะ วันนี้มี3หวี แต่ว่าเราจะรวม น้ำว้านะคะ แถมไปอีก2หวีเพื่อให้มันเต็มกล่อง นะคะ มีน้ำว้ามา2หวีนะคะ ขั้นแรกก็คือ เตรียมกล่อง แล้วก็ตัวที่จะทำให้ กล้วยเราสุกนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าถ่านแก๊ส นี่ค่ะ1ก้อนใหญ่พอนะคะ ห่อด้วย กระดาษทิชชู่บางๆ เพื่อไม่ให้มีสารเคมีตกค้างในกล้วยของเรา วางถ่านแก๊สที่ห่อนะคะ ไว้ตรงกลางกล่องค่ะ แล้วก็เอากล้วยลงไปนะคะ ยายมากล้วยลงกล่องค่ะ เอากล้วยลงไปนะคะ ในกล่อง จัดวางให้เต็มกล่องนะคะ ยายกล้วยลงมาเรียงเลยค่ะ เอากล้วยวางล้อมรอบถ่านแก๊สนะคะ จัดลงไปเลย วันนี้มีกล้วยไข่พัตตะบองนะคะ3หวีและ น้ำว้า2หวีนะคะ เต็มแล้วก็ปิดนะคะ ทีนี้เป็นขั้นตอนการปิด เรามีกระสอบเก่าๆ จะเป็นกระสอบอะไรก็ได้ เอามาห่อเลยนะคะ แล้วก็เป็นผ้า นำเศษผ้าที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ มาห่อ คลุมลงไปให้เยอะๆเลยนะคะ เพื่อว่าให้อากาศร้อนอบอ้าวมากๆเลย กล้วยจะได้สุกนะคะ ยัดลงไปให้เต็มกล่องเลยค่ะ ปิดให้มิดชิดเลยนะคะ แล้วเราจะนับไปอีก30ชั่วโมงนะคะ นับจากตอนนี้เลย30ชั่วโมง และเราถึงจะมาเปิดกล่องนะคะ30ชั่วโมงเราจะมาเปิดดูว่ากล้วยของเราจะสุกเหลืองดีหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็ครบ30ชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะมาเปิดกล่องที่เราบ่มกล้วยกันนะคะ ว่ามันจะสุกเหลืองสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เอายายเปิดเลยค่ะ ว้าวว้าวว้าวเหลืองสวยมาก น่ากินมากเลยค่ะ อ๋อ ด้านหวีเล็กจิ๋ว นี่เป็นกล้วยไข่พระตะบองนะคะ โอ้ เหลืองสวยมากเลยค่ะ ว้าวว้าวว้าว 30 ชั่วโมงนะคะ ที่เราทำการบ่มค่ะ เอาออกมาเรียงสวยๆเลย น้ำว้า2ค่ะ น้ำว้า2น้ำว้าอยู่ไหน น้ำว้า2ไข่พระตะบอง3ค่ะ เหลืองน่ากินมาก เอากล้วยไข่มาวางค่ะ อย่าลืมนะคะ ทำตามขั้นตอนนี้คุณจะได้กล้วยสุกแบบหวานหอมอร่อยเลยค่ะ 30 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ